อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครและก็
เชิญครับ
อันดับแรกฟ้าอยากจะเป็นกำลังใจให้กับเหยื่อในรูปคดีนี้ที่กล้าที่จะแสดง ศักยภาพตัวเองออกมาว่าเราไม่ใช่เหยื่อที่ควรจะต้องอายกับรูปคดีนี้คนที่ควรทำผิดเนี่ยหรือว่าคุณปรินควรที่จะ ละอายมากกว่านะคะและที่สำคัญคือในรูปคดีนี้เนี่ยฟ้าอยากจะบอกว่ากฎหมายไทยถ้าหากว่ามันพึ่งไม่ได้จริงๆในมาตราสามสิบเนี่ยเขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็ตามคุณควรจะอยู่ภายใต้กฎหมายไทยและกฎหมายไทยมันควรจะใช้ได้จริงแล้วก็คุ้มครองประชาชนประชาชนได้จริงๆฟ้าอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะคุณจะเป็นเพศใดก็ตามออกมาเถอะค่ะถ้าหากว่าคุณได้รับความเสียหายจากรูปคดีนี้ถ้าหากว่ากฎหมายไทยมันพึ่งไม่ได้กฎแห่งกรรมมันสามารถตามได้ทันจริงๆค่ะ